ถ่ายถึงยัง
น้ำหอม
ถ่ายนานแล้ว
ถ่ายนานแล้วเหรออ๋อ โอเค เรามากลับมา เข้าเรื่องกันดีกว่า เปิดรายการก่อนสวัสดีครับเหมือนเดิมเราจะมาเปิดกล่องในราคา 9,999 บาทอีกบาทหนึ่งก็10,000แล้วเป็นกล่อง brandname นะไม่รู้ว่ามี Supreme หรือเปล่าไม่มีกล่องนี้ไม่มี Supreme แต่กล่องเนี่ยจะมีมาเปิดโพยเหมือนเดิมมาเปิดโพยเหมือนเดิมกล่องนี้นะจะมี Balenciaga Givenchy Tory Burch MCM Michael Kors Louis Dior Prada Gucci Marc Jacobs Coach แล้วก็ Burberry ซึ่ง เอาแบบตรงๆเลยนะคุณอาจจะเห็นสีหน้าผมเมื่อกล่อง2กล่องที่แล้ว ว่าอันไหนที่ผม พอใจไม่ใช่ภูมิใจพอใจอันไหนที่ผมรู้สึกเฉยๆบอกเลยว่าเอาตรงๆอ่ะทุกแบรนด์อ่ะมันเป็น brandname คือเขาบอกว่าไอ้กล่องเนี่ยมันจะได้ประมาณเรียกว่านะได้ของทั้งหมดประมาณ 15,500 บาท
อ่า
แล้วก็เราก็จะได้ประมาณกำไรประมาณเท่าไหร่วะ 5,000 1,000 หรือ
5,000
5,000 นะ
5,000
5,000 เราจะได้กำไร 5,000 แต่คือทุกคนก็มีของที่แบบอยากได้อ่ะเป็นแบรนด์ที่อยากได้ซึ่งผมอ่ะเอาแบรนด์ที่ จะบอกว่าไงดี
อ่า
เรียกว่านะได้แล้วก็เสียใจนิดนึงผิดหวัง หรือว่าแบบไม่ได้ก็ดีกว่าอย่างนี้เหรอวะ
นี่มึงคิดคำเพื่อเฮียเลยดิ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่บอกว่าเฉยๆก็คือจะมีแบรนด์
เฉยเฉยอะเฉยเฉย
Michael Kors เพราะคิดว่าไอ้แบรนด์เนี่ย น่าจะเป็นของผู้หญิงป่ะมันชื่อมิเชลอะ
ไมเคิลวะ
ไมเคิล <laughs> Kors อะ ก็คงมีของผู้ชายแหละแต่ผมไม่ได้เชี่ยวชาญอย่างเงี้ย
อ่าเฉยเฉย
เฉยๆแบรนด์
อืม
Coach ก็เฉยๆอะคือได้ก็โอเคไม่ได้ก็ดี เราไปเป็น Marc Jacobs ทุกคนจะนึกถึง Marc Jacobs เนี่ยคือถ้าเป็นสมัยเรารุ่นเราเรียนเราต้องถือกระเป๋า Jacobs ใช่ไหมเป็นกระเป๋าหนังนักเรียนแต่ซึ่งเขาก็ทำเป็นแบรนด์แบบแฟชั่นเขาก็มีราคาก็มีเกือบหมื่นถึงหมื่นกว่าราคามันก็แพงอยู่แล้วแต่คือภาพจำของผมอ่ะมันเป็นแค่กระเป๋ามันเป็นกระเป๋านักเรียนใบละ 3,000 ถามว่าแพงไหมแพงนะสมัยนั้นแพงนะกูจะโดนดราม่าไหม
ไม่โดนหรอกมาโดนก็มึงคนเดียวแค่นั้นแหละ
ไม่โดนใช่ไหม ขอโทษครับ
ที่เหลือไม่มีคนออกกล้อง
เอาตรงไอ้แบรนด์ที่ผมเฉยๆอ่ะก็จะเป็นมึงตัดนะอันไหนที่ไม่ดีตัดนะ
เออ
แบรนด์ที่ผมเฉยๆอ่ะก็จะมีไม่ใช่บอก Michael Kors ละ Michael Kors Coach Marc Jacobs ส่วนไอ้ Tory Burch อ่ะมัน 50-50 เอาเป็นแบรนด์ที่อยากได้ดีกว่า
อ่า
Louis Dior Prada Balenciaga Givenchy มันคือแบรนด์ top ไง
เฮียแต่ละอัน
ที่เราอยากได้ที่อยากได้ก็เปิดไหม
เกลียดฟังไอ้เฮีย
ใช่เหรอ เปิดแล้วก็ได้ไม่มันแพงไงต้องพูดเยอะๆหน่อยถ้ามันถูกอ่ะก็จะ เฉยๆ
เอ้ามันเปิดอย่างนี้เหรออ๋อนึกว่าเหมือนกล่องอื่นไง
ปล่อยยังไง อ๋อ
กูเห็นแบรนด์เสื้อเห็นแบรนด์แล้ว
เรียบร้อยไมเคิล
เรียบร้อยไมเคิลมา เราแบบจะทำไงดีเราจะเปิดเลยไหมคือ
เอาเปิดเลยเอาอันที่โดดเด่น
เอาที่กูเห็นก่อนเลยแล้วกันเห็นถุง เป็น
เดี๋ยวมีแต่ถุงเหรอ
เขาให้แต่ถุงมาไม่ใช่ของอยู่นี่
อ๋อ
อันนี้เป็นของได้แล้วอย่างแรกเฉย
ถุงเปล่า
เฉยๆเป็นถุงเปล่า
ของไมเคิล
ของทุยเนี่ยเป็นของ Michael Kors คือไม่รู้ว่าเขาให้เป็นอะไรแต่ก็ดูจากสีหน้า โอเคแล้วเราจะดูถุงไหมดูถุงก่อนไหม
มีถุงอะไร
เอ้ย ได้ burberry
อันนี้ไม่เข้าใจคืออะไรคือเขาจะให้ถุงคือของก็มีตามแบรนด์นี้ถูกป่ะ
ไม่ใช่เป็นของตามแบรนด์นี้คือพวกของ brandname อ่ะได้ถุงมันคือมันโอเคสำหรับเราไงส่วนมาก
เอาไปขายต่ออย่างเงี้ย
คือมันจะเหมือนว่าเราได้เขาเรียกว่าได้อุปกรณ์ครบก็คือจะมีถุงผ้าอย่างเงี้ยอันนี้ได้ของ Burberry ไม่รู้ว่าเขาซื้ออะไรให้เขาใส่อะไรลงมาให้
อ่า
แล้วก็ อันนี้ Marc Jacobs เฉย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 ก็ดีเขาให้มาก็ดีแต่อยากรู้ราคาเหมือนกันว่าเท่าไหร่
แต่ก็น่าเจือนอยู่
แต่ก็นะนี่เลยมีความสุขบ้าหรือเปล่าใครเขา อ้าวหมดแล้ว หมดแล้วมี3อย่าง อยาก
ตามนี้ใช่ไหม
ได้ louis อะมาอย่างแรกใส่ซอง ใส่ซองกระดาษ มึงว่าเป็นอะไรวะ มึงว่า
ไม่รู้
เขาให้อะไร
เสื้อ
อันที่มึงเฉยๆอ่ะ
เฉยๆอ่ะไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์อะไรเดี๋ยวเปิดไหม โอ้เป็นของที่ดีเหมาะกับประเทศไทยเหมือนเดิม มันเป็นของที่ผู้แกะโดนเลยเนี่ยมันเป็นของที่มันคือกางเกงวอร์มเหมาะกับประเทศไทยใส่คู่กับสตูซี่
โอ้โหหยิบสตูซี่มาดิ
เหงื่อออกพอดี
เหงื่อออกโอ้ฉ่ำเลยฉ่ำนี่ไงเสื้อแขนยาว
เข้าเซ็ต
เข้าเซ็ตกับประเทศไทยที่อากาศหนาวเหน็บอันนี้เป็นของ Michael Kors เป็นกางเกง
อืม
วอร์มซึ่งใส่กับ street fashion ได้เข้ากัน แล้วดูจากค่าแล้วสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายเข้ากับประเทศไทยประเทศเราเป็นประเทศอากาศที่หนาวเหน็บเมื่อกี้กูเห็นชิ้นเล็กอันหนึ่งเอามาดูเลยอันนี้น่าจะเป็นของ Marc Jacobs น่าจะเป็น
เอาตังค์
กระเป๋าตังค์ใช่ซึ่ง
ไม่มีตังค์อยู่นั้น
ใช่อ๋อมีตังก็ดีดิ <laughs> ซึ่งอันนี้เป็นของ Marc Jacobs ใช่ไหมเป็นกระเป๋าหนังเป็นกระเป๋าใส่เงินใส่การ์ดก็หนังก็สัมผัสได้ว่าดีกว่ากระเป๋านักเรียนจาขอบนิดนึงเพราะมันเป็นหนังคนละอันกันก็ถามว่าดีไหมก็ดีก็ดีได้ใช้แหละ
มันใส่ได้เยอะป่ะ
ใส่ได้เยอะไหมแกะให้ดูอันนี้ใส่แบงค์ใส่เหรียญใส่การ์ดจบแล้ว
เออ
ก็ดีชอบ เอาไปก็เป็น เสื้อชัวร์น่าจะเป็นเสื้อนะเสื้อสีแดง เสื้อสีแดงเรียบง่ายโอ้โหตัวเล็กจังเลย
โอ้โหเล็ก
นี่ไซส์อะไรเนี่ย
เล็กจัด
ไซส์ L
เอ้า
อ้าวบอกว่าตัวใหญ่ฉันใส่ไม่ได้ไซส์ L รู้สึกว่าทีมงานน่าจะไปได้กันแล้วล่ะเพื่อนๆจะได้แล้ว เป็นเสื้อสีแดงถามว่าดีใจไหมก็ดีใจที่เห็นแบรนด์แต่เสื้อใส่ไม่ได้ช่างแม่งไป อ่ะเรามาดูราคาดีกว่า
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วมี3อย่างเนี่ยก็หมดถุง3อย่าง ทั้งหมด 9,999 บาทเราจะได้กี่บาท
ไอเดาราคากันวะเอาเคลียร์ไม่ทัน
ไม่เดาอันนี้คืออ๋อ
อ๋ออ่านจากข้างหลัง
เป็นกระดาษอย่างดีกระดาษน่าจะ10,000 กว่าบาทนะ โอเคเมื่อกี้เท่าไหร่นะซื้อมาเท่าไหร่นะ
909
9,999
อ่ะมึงเดาเปลี่ยนบ้าง
มันการันตีเท่าไหร่
กู เห็นไอ้เหี้ย มันการันตี 15,000 ขึ้นไป
18,000แล้ว
อ่ะ 18,000
ไอ้เฮียกำลังจะพูดเลยสัส
มึงไง
17,000
อ่ะไม่มีใครถูก
เอา
19,950
อ่ะ
อ๋อ
เสื้อแบบเสื้อตัวเนี้ย
ที่ใส่ไม่ได้
ที่ใส่ไม่ได้เนี่ย 8,900 8,900
ฮะ
เสื้ออะไร
อะไรจะทำไมนี่แบรนด์ burberry แพง แล้วก็จาขอบตัวซิปใช่ไหม
เออ
มึงให้ทายเท่าไหร่
1,900ก็ ไม่ใช่
5,000นะ
ห่านมึงให้
2,000
มึงดูถูกเขาอะ กระเป๋าตัวนี้นะ 4,500 50 บาท
อ๋อเฮ้ยใกล้แล้วเนี่ย
เอ้ยได้อยู่ ก็คงได้แจกทีมงานเหมือนเดิมแหละแล้วก็กางเกงวอร์มให้ทายเท่าไหร่
กางเกง เอามันก็ลบไปเลยเมื่อกี้6,000
ช่างแม่งเถอะกางเกงวอร์ม 6,000 ทั้งหมดก็ 19,950 ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มแหละแต่ก็ไม่ได้ใช้
เป๋าตังไงอยากได้เป๋าตังไหมอ่ะ
กางเกงวอร์ม
อ๋อ อยากให้คุยกับเป๋าตังกูออกมาให้เขาดูเลยถือว่าถามว่าคุ้มไหมอ่ะทุกอย่างมันคุ้มแหละแต่คุณแค่ จะลุ้นว่าไอสิ่งที่เราสุ่มเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เราใช้หรือเปล่าก็คือไม่แนะนำว่าให้เลียนแบบให้ซื้อของพวกเนี้ยช่วงนี้มันเงินนั้นหายากอ่ะเราก็ซื้อเราเอาเงินที่เราเนี่ยเราเก็บตังค์แล้วเราก็ไปซื้อสิ่งที่เราเรียกว่าไงนะที่เราชอบดีกว่าแต่ส่วนเรื่องแบบเสี่ยงดวงอย่างเงี้ยให้ช่องเราเป็นคนจัดการเอง
จำ เออ
เราอาจจะเสิร์ฟพวกเนี้ยว่าเราจะได้สิ่งที่เราชอบไหมเราจะเกลือไหมแต่เราไม่เกลือหรอกวันเนี้ยเราไม่เกลือเลย
เหรอ
เราไม่เกลือ
กำหมัดเลย
โอเคดีนะที่เราไม่บอกร้าน เขาแบบไม่รู้หรอกว่าเราซื้อมาจากร้านไหน ปิดคลิปก็ถ้าใครอยากให้แบบทำคลิปพวกนี้อีกใช่ไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์กดแชร์กดไลค์กด see first อยากดูว่าครั้งหน้าเราจะได้ของที่เราต้องการหรือเปล่าหรือว่าเราจะเปลี่ยนร้านหรือว่าเราอยู่ร้านเดิม
หรือว่าเราจะเลิกทำคลิปแบบนี้ไปเลย
หรือเราจะเลิกทำแล้วเราก็จะปิดช่อง YouTube ว่าเราไม่มีเงินกินข้าวแล้วได้เงินเดือนมาก็เอามาลงทุนพวกนี้โอเคปิดคลิปบ๊ายบายลาก่อนโชคดีปิดเยี่ยมปิด